ค่ะใครชอบลุคนี้นะคะ ก็ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะจากนั้นก็เริ่มเกลี่ยนะคะ จาก จุดกึ่งกลางของหน้าไปก่อนค่ะ แล้วค่อยๆเบลนออกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะการลงคอนซีลเลอร์นะคะควรลงอย่างเบามือ ค่ะโดยเฉพาะบริเวณรอบดวงตาค่ะ ค่อยๆกดไปนะคะ ค่อยๆกดไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นส่วนที่เป็นรอยสิวหรือว่ารอยแดงต่างๆนะคะ ก็กลบเลยค่ะ ค่ะส่วนแป้งฝุ่นนะคะ ก็ลงเฉพาะส่วนที่ ไม่ต้องการให้หน้าเงาก็พอค่ะ ไม่จำเป็นต้องลงทั้งหน้านะคะ ส่วนอายไลเนอร์นะคะ ก็ กรีดบางๆพอค่ะตามรูปตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำปากแดงกันแล้ว เราไม่ต้องการจะให้ อายไลเนอร์เต็มมากไปนะคะ เดี๋ยวจะดูว่ามีอายุนิดนึง ค่ะกรีดบางๆก็พอค่ะ คิ้วก็ ปัดตามรูปคิ้วเลยค่ะ ให้สีน้ำตาลพอนะคะ ไม่ต้องเข้มมากค่ะ ต่อไปเป็นการ shading หน้าค่ะ เพื่อต้องการให้แบบว่ามีหน้าดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ปัดแก้มเข้ม เพราะว่าปากเราแดงแล้วค่ะ แค่หน้าดูมีมิติมากขึ้นนิดนึงพอ ส่วนแก้มนะคะ ปัดนิดเดียวพอค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม